คุณเกตเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีอาการเรื่องของโรค SLE ทราบเมื่อไหร่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทราบเมื่อตอนอายุ ยี่สิบสอง นะคะ คือ อ่าเวลาเย็นนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆจะรู้สึกว่าเป็นไข้อะค่ะ ทุกเย็น แล้วก็ปวดข้อค่ะ
ช่วงช่วงตอนเย็นใช่ไหมฮะอ่า
ใช่เฉพาะตอนเย็นอย่างเดียวค่ะ
ครับ จะมีอาการ
อ่าเป็นไข้หนาวหนาวร้อนๆนะคะ
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็ปวดข้อ
ปวดตามข้อ
ค่ะ
ส่วนไหนที่ปวดมากที่สุดครับ
อ่าตรงข้อนิ้วค่ะ แล้วก็ตรงเข่าก็จะมีอาการช้ำเขียวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก็ไปตรวจที่คลินิกนะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นรูมาตอยด์อะค่ะ ก็เอายามาทาน ทานก็ไม่หายค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นอยู่นานก็เลยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอบอกว่าเป็น SLE แต่ก็ไม่รู้ว่า SLE คืออะไรค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฟังอาจารย์ดีกว่า SLE กับรูมาตอยด์ตกลงมันโรคเดียวกันไหมครับ
ก็ ค่ะ
มันคนละโรคนะคะแต่เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ว่าอาการที่แสดงออกมามันจะคล้ายคลึงกัน นั่นก็คืออาจจะมีไข้
เออ
มีปวดเมื่อย ปวดข้ออะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าที่ออกมาอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่ามีช้ำ
ค่ะช้ำช้ำที่เข่า
ค่ะอันนี้จะบอกถึงการเป็นโรค SLE
อ๋อ
นะคะ รูมาตอยด์จะไม่มีนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือแน่นอนละเป็น
ค่ะ
SLE
ค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอให้รักษายังไงแล้วปฏิบัติตัวยังไงฮะ
ก็ ให้ทานยาค่ะเพนิซิลลินนะคะลืมบอกอีกว่าเป็นมีความดันขึ้นสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอะค่ะค่ะ
อืม
คุณหมอให้ทานยาเพนิซิลลินแล้วก็ยาลดความดันค่ะ
ใคร ใครบอกว่าเป็นความดันสูงฮะ
คุณหมอค่ะ
ร้อยแปดสิบนี่สูงฮะอาจารย์
สูงมากค่ะ ปวดหัว
ก็ก็สูงอะค่ะ แต่คิดว่าอาจจะไม่ใช่โรคความดันสูงโดยตรง เพราะว่าคนเราพอรู้ว่าเป็นโรคอะไรเนี่ยมันจะเครียด
ครับ <laughs> พอเครียดปุ๊บมันก็สูงเลย
พอเครียดปุ๊บนี่วัดความดันนี่มันพุ่งชูดเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันขึ้นได้ค่ะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบข้างล่างอาจจะขึ้นถึงหนึ่งร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะอันนี้เกิดจากความเครียดนะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าเป็นความวิตกกังวลความเครียดนะครับอ่าเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็รีบขึ้นมาที่กรุงเทพเลยค่ะ
ลงมาสิฮะ
อ่าลงมาค่ะโทษทีก็รักษาอยู่นานนะคะจนพอมาของปีนี้อะค่ะอ่ามีพี่ข้างบ้านมาแนะนำอะค่ะว่าอ่าให้ทาน
อืม
bim ค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นลงมาจากเชียงรายมากรุงเทพ
ค่ะก็ให้รักษาตัวแบบทำใจให้สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำใจให้สบาย
ค่ะ ก็ให้ทานอาหารที่แบบรสแบบจืดๆนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับอ่าฮะนานเท่าไหร่ล่ะครับ
อืม ก็ตอนนี้ก็อายุเข้าสามสิบแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ
เมื่อตอนนั้น นี่คือยี่สิบกว่า
ยี่สิบสองค่ะที่เป็น
ประมาณยี่สิบกว่านี่ก็รักษามาเจ็ดแปดปี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ปัจจุบันก็ทาน
อืม
bim อะค่ะพี่แนะพี่ข้างบ้านแนะนำให้ทานก็ทานไปบ่นไปนะคะกลัวจะถูกหลอกอะค่ะแต่ว่าทุกวันนี้นะคะมั่นใจใน
อืม
bim ค่ะ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งบอกว่ามั่นใจสิ
<laughs> มั่นใจค่ะ
ผมยังต้องถามก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งมั่นใจอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆของแบบนี้ต้องพิสูจน์ที่คุณหมอให้คำแนะนำว่าฉีดยา แล้วก็ทานยากินอาหารจืดๆทำตัวให้ สบายๆอันนี้ถูกต้องไหมฮะวิธีปฏิบัติทั่วไป
ก็ถูกต้องค่ะ เพราะว่า คือเราไม่รู้ว่า SLE ของน้องเนี่ยนะคะมันจะไป ที่ไหน
อือฮึ
แต่ถ้ามันไปที่ไตแบบพุ่มพวง
ครับ
ไตจะทำงานหนักมาก เพราะฉะนั้นเค็มจืดเค็มจัดหวานจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดอะไรห้ามหมดเลยนะคะ
ไม่ได้ อ่าฮะ
อันนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ไตทำงานหนักนะคะ
คือเป็นโรคเกี่ยวกับเลือด
ไม่ใช่เกี่ยวกับเลือดค่ะ SLE เป็นเลือดเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะนั่นก็คือโดยปกติเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันของเรามันเหมือนตำรวจเฝ้าบ้าน
ครับ อือฮึ
นะคะ ถ้ามีโจรผู้ร้ายเข้ามามันจัดการ
ครับ
แต่ถ้าเป็นคนในบ้านหมูหมากาไก่ที่อยู่ในบ้านมันจำได้
ครับ
ว่าอันนี้ของฉันนี่ของฉันฉันต้องไม่ทำร้าย
อืม
แต่วันดีขึ้นดีมันเพี้ยนไป
ครับ
ฮะมันอาจจะไปกิน
ตำรวจเมาอ่ะ
อาจจะไปกินยาบ้ามาอะไรพวกนี้นะฮะ
อ่า ฮะ
<laughs> พอมันเพี้ยนไปเนี่ย พ่อเข้าบ้าน
ก็ตีหัวเลย
มันก็ตีหัว
อ่า
หมาเลี้ยงอยู่ในบ้านมันก็เตะกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
ทีนี้อย่างของน้องเนี่ยยังไม่รู้ว่าไปอวัยวะไหนมันก็จะไป
เออเขาบอกไหมครับ คุณหมอบอก
ตามอวัยวะ
คุณ
ไหมครับว่าเป็น
ไป
คุณหมอบอ
ที่ไหน
ที่ไหนคะ
กว่าเป็นเป็นเป็นลงที่ไตค่ะเพราะว่าทานยาเยอะ
ไปลงที่ไตเหมือนกัน
อ๋อ
มาก
อ๋อใช่
ทานยา
ค่ะเพราะว่ามีโปรตีนรั่วด้วยใช่ไหมฮะมีโปรตีนรั่ว
เกือบ ค่ะค่ะรั่วประมาณแปดกรัมอะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
แสดงว่าอันนี้ไปลงที่ไตเพราะฉะนั้นหมอเขาก็จะต้องให้ทานอาหารที่ต้องระมัดระวังหน่อย
ลงที่ไต ที่ที่เคยได้ยินก็คือเป็นที่ไตส่วนใหญ่อย่างอย่างคุณพุ่มพวงเอง
นะฮะ ไตจะไปที่ไตแต่ว่าบางคน
มีที่อื่นไหมฮะอาจารย์
บางคนไปที่ผิวหนังค่ะ ที่ผิวหนังก็คือจะมีผื่นนะฮะ
จะมีอาการยังไงฮะ อ่า
อ่าแล้วก็เป็นแก้มเนี่ยเป็นปีกผีเสื้อที่เขาเรียกว่า
เป็นปีกผีเสื้อก็สวยสิอาจารย์
ค่ะเขาเรียก butterfly rash rash ก็ผื่นแดง
ก็ก็
ค่ะมีไหมฮะ
ก็เวลาออกแดดนะคะจะแบบจะมีผื่นแดงแล้วก็เจ็บที่หัวอะค่ะ
จะมีใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางคนก็ไปที่ข้อเพราะฉะนั้นก็จะปวดเมื่อยอันนี้แล้วแต่ว่ามันจะไป
อ๋อ อ๋อ
ไปที่อวัยวะไหนมันจะไม่จดจำอวัยวะไหนว่าอันนี้เป็นของตัวเองนะ
อ๋อ ครับครับ
อ่าคือเขาจะไม่จำละ
อือฮึเพราะฉะนั้นมันก็สามารถเกิดขึ้นในหลายๆจุดได้ด้วยกัน
ค่ะได้หลายจุดค่ะ
นะครับเอาละเสร็จแล้วมารู้จักกับ bim
ค่ะรู้จักกับ bim เมื่อตอนเดือน
ใครหลอกเออไม่ใช่สิ
ใครเหรอ <laughs> ว่ารู้จักกับ bim
แม่จะบอกว่า คือเขาคงต้องหลอกก่อนนะ
ค่ะก็
แต่เราเชื่อเพราะอะไร
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะก็ทานไปได้สักเดือนหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็ไป ก็รู้สึกว่าเออตัวเองแบบยุบลงอะค่ะปกติจะตัวบวมหน้าบวมอะค่ะ
ครับ
ค่ะทานไปได้เดือนหนึ่งมันยุบลงก็ไปตรวจกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าเออโปรตีนรั่วลดลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมั่นใจค่ะก็ทานมาตลอดนะคะ
อืมอืม ครับตกลงสรุปแล้วว่าเชื่อ
ค่ะ เชื่อค่ะ
เขาไม่ได้มาหลอก
ใช่ค่ะ
นะครับคราวนี้เราจะไปบอกคนอื่นต่อด้วย
ค่ะ
นะครับตอนนั้นเนี่ย bim อยู่ปริมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ช่วงแรกอะค่ะเดือนแรกนะคะ bim อยู่เช้าสองกลางวันสองเย็นสองค่ะอยากหายเร็วๆแล้วก็กลัวถูกหลอกด้วยก็
อือฮึ อยากหายเร็ว อ๋อก็เลยอยากรู้เองว่าถ้าฉันถูกหลอกเนี่ยจะได้หลอกสั้นๆ
ก็ทะ ค่ะว่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้ไม่หลอกนาน <laughs> นี่ bim มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ bim มาได้สี่สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ
สี่ห้าเดือนแล้ว
ค่ะ
ได้กลับไป
ก็จาก
ทวนผล
ค่ะจากปกติคุณหมอจะนัดเดือนละครั้งนะคะแต่ตอนนี้นะคะสองเดือนหนึ่งครั้งค่ะ
ตรวจ ทำไมคุณหมอไม่อยากเจอแล้วเหรอฮะ
<laughs> คุณหมอคุณหมอก็ลดยาด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะอ่าเดือนแรกจะทาน bim คู่กับยาของคุณหมอค่ะ
ครับ
ค่ะพอทอพอทานได้เดือนหนึ่งแล้วไปตรวจแล้วดีขึ้นก็เลยลดยาของคุณหมอทุกอย่างเลย
โอ้ดีป่ะอันนี้ไม่ถูกต้องเนี่ยอาจารย์
ค่ะ
จริงๆอันนี้ถูกต้องนะคะ เวลาเราเป็นอะไรเนี่ยหมอจ่ายยาอะไรถ้าเราจะมาทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเราต้องทานคู่กันไป
ครับ อืมอืม
แล้วก็ไปเช็คหมอเขาจะเป็นคนลดยาเอง เราไม่ควรลดเองนะคะ
อย่าไปลดเองนะฮะ
อย่าไปลดเอง
ผมว่า bim เนี่ยมีมีคุณประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยมันสมบูรณ์แบบขึ้นด้วย
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ